เครื่องนี้นี่ผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จของเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ทีนี้ก็ชาร์จได้แล้วนะครับ บัดกรีได้แล้ว ทีนี้ มาเล็งเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันบางจังเลยจุดบัดกรีนะทั้งที่ก็บัดกรีแล้วเนี่ย ตัวนี้ต้องเสริมนั้นเพื่อนนะ เสริมหน่อยนึงนะครับ เอาลวด มาบัดกรีนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองเอาลวดมาบัดกรีนะครับ ลวดแบบนี้นะมันติดมาพอดีเลยเว้ยบัดกรีนะครับ ดามมาเถอะไปดามนะครับหน้าดาม <laughs> ประมาณนั้นนะเพื่อความแข็งแรง และทีนี้นะครับ มันก็จะมี ปลีกย่อยเข้ามาอีกนะครับ เครื่องแตกนะครับนะ โอ้ยนี่ หลุดแล้วตกแตกด้วยนะเนี่ย ดูเนี่ย นั่นแหละครับ การเปลี่ยนแจ็คชาร์จไม่ใช่แค่ชาร์จได้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องเล็งถึงว่าความแข็งแรงต่อไปอีกนะครับ เพราะว่าตัวเดิมมันฉีกแล้วเนี่ย มันฉีกแล้ว บัดกรีเข้าไปก็กลัวว่ามันจะหลุดอีกนะครับ เห็นไหม นี่ไง ดาม ผมว่ามันต้องแข็งแรงแน่ๆนะครับ แข็งแรงอยู่หรอก บัดกรีได้ทุกขาอยู่นะครับ นี่ก็ติดกาวแล้วนะครับนะ ถ้าเกิดว่าติดกาวตัวนี้ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ากาวมันจะไหลลงในร่องนี้ แล้วก็กาวมันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเราบัดกรีนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ
ยัน มอมจังสีเหลวนะละมอมนอไต่น้ำสันบกโจโกอยู่ในสินหมู่ผู้หญิง
มันเป็นแบบนี้นะ ก็คือมันฉีกนะเพื่อนนะ เนี่ยมัน นี่ แผ่นวงจรมันฉีกออกมา นี่ทองแดงมันเนี่ย นะครับ ความเสียหายก็ตัวนี้ก็เสียแล้วนะครับ แจ็คตัวเดิมนี่ตัวนี้แตกเลยนะครับ ด้านนี้แตกเลยนะครับ แล้วทีนี้มันฉีกออกมาแบบนี้ เวลาเราบัดกรี ผมก็บัดกรีได้ที่ขานี้แหละ ได้อยู่ นะครับ แต่มันไม่ได้ตรงท้องเขาเนี่ย แล้วก็ตรงขาด้านข้างนี้ก็ขูดแล้วก็บัดกรีได้อยู่ แต่มันไม่ได้ดีเหมือนกับว่ามันติด หมดอะนะ ก็เลยดามนะ อย่างที่เพื่อนเห็น ช่างวิทย์เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอไว้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ